ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรครับ ไม่เกินจริงสำหรับเจ้า Toyota Ch-R ตัว Hybrid และด้วยราคามือสองนะครับ ที่หายจากตอนเป็นป้ายแดงเนี่ย ครึ่งครึ่งเลยนะครับผมก็เลยทำให้รถคันนี้น่าใช้รวมถึงว่ายังมีระบบความปลอดภัยอื่นอีกมากมาย รถคันนี้คือ Toyota Ch-R รุ่นย่อยตัว หนึ่งจุดแปด Hybrid High เป็นตัวท็อปนะครับ รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์แสนสามเปิดตัวป้ายแดง หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้เป็นมือสองเหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นครับ และต้องบอกก่อนนะครับว่าระบบที่เขาให้มาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Adaptive Radar Cruise Control นะ ก็คือล็อกความเร็วอัตโนมัติไว้ เขาจะเบรกให้เอง แล้วก็เร่งความเร็วให้เอง ตามความเร็วที่เราตั้งไว้ Lane Keep นะครับ รักษาให้เราอยู่ในเลนนะครับ หรือว่าจะเป็นไฟหน้านะครับ เป็นไฟสูงระบบออโต้ก็มีมาให้ Blind Spot นะครับ ที่กระจกมองข้างแจ้งเตือนรถแซงจากด้านข้างก็มีมาให้ แล้วก็ Nano E ระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์ก็มีมาให้ต้องบอกว่าจัดเต็มสุดๆเลยนะเดี๋ยวผมพาดูว่า รถคันนี้สภาพเป็นอย่างไรนะครับมาเดี๋ยวผมพาดูสภาพก่อนนะครับอ่าตามมาดู พวกไฟเบอร์ต่างๆ โอเคเลยนะคุณผู้ชม ตัวสีเนี่ยมีนิดๆหน่อยๆนะครับนี่เพิ่งล้างมาเพื่อให้เห็นรอยชัดๆมีนิดๆหน่อยๆตรงนี้เดี๋ยวเราทำการเก็บงานให้นะครับอ่ะแล้วก็ด้ามจับประตูนะครับ ก็ปกติรถจะอยู่ตรงนี้เนาะอันนี้เขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นต่อนะ เดี๋ยวเข้าด้านหน้าทีเดียวนะครับ สีสันโอเคนะ ชิ้นงานโอเคเลยนะครับ แล้วก็ดูตัวล้อ ล้อไม่มีเบียดเลยนะคุณผู้ชม อันนี้จะได้ยางปลายปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ โอเค อ่า แล้วเดี๋ยวผมจะบอกให้ผมมาเพิ่งเอา Ch-R เนี่ยขับไปเชียงใหม่มานะครับ เพิ่งไปเชียงใหม่กับเพื่อนมา เอา Ch-R ไปแต่ว่าไม่ใช่ตัว Hybrid High นะ เอาตัวไฮบริดธรรมดาไปนะครับอู้เชื่อไหม ขับสนุกขึ้นเขาลงเขาเนี่ยมันมากขึ้นพระธาตุดอยสุเทพอะไรเงี้ยครับ พลังเนี่ยรู้สึกเลยว่ามีเหลือๆเลย แต่ตอนนั้นคิดถึงว่าถ้าเราได้ใช้ตัว Hybrid High ใช่ไหมก็คงจะล็อกความเร็วไว้แล้วก็คุมพวงมาลัยอย่างเดียวนะครับ แต่ตอนนั้นเอาตัวไฮบริดไปก็ต้องคุมขาเองอะไรเองนะครับ ก็วิ่งต่างจังหวัดผมจะบอกว่าขึ้นเขาลงเขาด้วยนะ ผมใช้อยู่ที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเร่งขึ้นเขามันก็เปลืองอัตราบริโภคใช่ไหม แต่ว่าออกมาที่ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ผมคิดว่าเป็นตัวเลขที่ดีมากๆเลยนะครับอ่ะมาดูไฟหน้าต่อ อันนี้จะได้เป็น Full แอล อี ดี นะ เห็นไหมครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะได้เป็นแบบ sequential ด้วยนะครับ ก็คือจะวิ่งนะครับทั้งสองฝั่งเลย ผมไม่แน่ใจว่าในกล้องกระพริบใช่ไหมไฟ daylight ปกติจะกระพริบเนาะ แต่ว่าที่ผมเห็นอยู่ด้วยตาตอนนี้ไม่กระพริบนะคุณผู้ชมนะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะได้เซ็นเซอร์มาทางด้านหน้าด้านหลังจะมีแจ้งเตือนด้วยนะครับ ว่าเราเข้าใกล้วัตถุแล้วหรือเปล่านะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกก็มีมาให้นะครับคันนี้นะครับ โอเค เปิดฝากระโปรงกันนะครับ คันนี้ผมบอกก่อนว่า Ch-R เนี่ยเป็นไฮบริดนะครับ generation ที่ สี่ นะครับ Toyota Prius เป็น generation ที่ สาม Yaris Cross เป็น generation ที่ ห้า แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเป็นนิกเกิลเมทัลไฮไดรด์นะครับ นี่นะครับ ดูห้องเครื่องกัน นี่ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ รหัส สอง แซด อาร์ เอฟ เอ็กซ์ อี นะ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี นะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นเครื่องยนต์แบบ Atkinson Cycle พละกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะครับ จับคู่กับเกียร์ อี ซี วี ที แต่อย่างที่ผมบอกนะผมไปขับขึ้นเขาลงเขาเนี่ยพละกำลังมันเหลือมากเลยนะสำหรับคันนี้นะครับ ตอนแรกคิดว่าจะอืดหรือเปล่าขึ้นดอยสุเทพใช่ไหมจะอืดหรือเปล่า เพราะว่าทางมันเป็นเนินขึ้นแล้วก็มีเลี้ยว แบบกดตามเท้าเลยครับ ขับสนุกมากๆนะครับ ในส่วนของโครงสร้างมาดูเลยน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่มีแกะคันไขเลยนะครับส่องเข้าไปด้านในตัวหนังสือคมๆนะครับ อาร์คคมทุกจุดเลยนะครับอาถัดมาดูต่อฝั่งนี้เลยนะครับ เหมือนกันส่องเข้าไปหน่อย โอเคนะครับ ตัวหนังสือคมๆนะอาร์คคม ฝากระโปรงไม่มีแกะนะครับอ่ะเช็ค label หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ครบถ้วนนะครับ อ่าตอนนี้สังเกตว่าเครื่องมันเงียบเนาะต้องบอกก่อนว่ารถไฮบริดเนี่ยมันประหยัดยังไงเนาะประหยัดสองอย่างนะครับ ประหยัดที่ความเร็วต่ำเวลาวิ่งช้าๆ ประหยัดตอนจอดอยู่กับที่เพราะว่าไม่ได้ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ มันจะสลับใช้แบตเตอรี่ด้วย บางคนจอดนอนในรถนะ เครื่องยนต์ก็ทำงานขึ้นมาพักนึงสักพักมันก็จะดับลงไปใช้แบตเตอรี่นะครับ อันนี้ก็เป็นความประหยัดของรถยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับอาถัดมาดูกันต่อนะครับ ด้ามจับประตูจะได้เป็น keyless มาด้วยนะครับ พามาดูภายในกัน สภาพแผงข้างนะครับ สวยงามนะ กระจกจะเป็น one touch ทุกบานนะครับพวงมาลัย multifunction ครับ นี่การ cruise control อยู่ตรงนี้ครับ อันนี้ระบบ Adaptive Radar Cruise Control นะครับ สามารถตั้งระยะใกล้กลางไกลได้นะครับ นี่ปุ่ม Push Start อยู่บริเวณนี้นะครับ ไฟสูงออโต้อยู่นี่ครับ ตัวเบาะ ตัวเบาะจะเป็น manual ฮะ แต่ว่านี่นะครับจะมี lumbar support นะ หรือว่าปุ่มดันหลังนะครับ นี่เห็นไหมเห็นปะพองขึ้นมายุบลงไป เพื่อจัดสรีระให้เข้ากับตัวเบาะนั่นเองนะครับ ผมให้ดูสภาพรถเบื้องต้นก่อนเลย เพดานคันนี้ไม่มีการเจิมเลยนะครับ มา มาดูด้านหลังกันต่อข้อเสียของคันนี้ก็คือด้านหลังเนี่ยครับ บางคนบอกว่าเข้าไปนั่งด้านหลังเนี่ย ด้วยความที่ว่าคุณสังเกตบริเวณนี้นะเบาะมันลึกลงไป เห็นไหมเบาะมันลึกขนาดนี้เลยนะ ส่วนแผงข้างมันสูงขนาดนี้ครับ คนนั่งหลังจะบอกว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย เพราะว่ามันเวลานั่งเนี่ยตัวอยู่อย่างเงี้ย หัวมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ มันแทบจะมองอะไรออกไปไม่ได้เลยนะครับ เพราะว่ามันทำแผงข้างตรงนี้ค่อนข้างสูงนะครับดูสภาพเบาะกัน สวยงามนะครับ ตามมาต่อมานี่เลย แผงข้างนะครับ สภาพสวยเลยนะครับ คอนโซลนะครับ เบาะ สภาพเบาะสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดไม่มีการยุบตัวของฟองน้ำใดๆนะครับ นะ นี่ขนาดผมยืนนะ สมมุติผมนั่งอยู่เงี้ยเห็นไหม มันจะไม่เหมือนด้านหน้านะครับ ก็คือหัวเราเนี่ยจะมองออกมาเนี่ยช่องมันเล็กเนาะที่บอกว่านั่งด้านหลังมันจะรู้สึกไม่ดีเท่าไหร่นะครับ โอเค แผงข้างครับ นี่ครับ สภาพเบาะนะครับ โอเค ทางด้านหลังนะครับ ถึงแม้ว่า ตัว surface จะอยู่ตรงนี้เนี่ย แต่ว่าทาง Toyota เขายังให้ปัดน้ำฝนหลังบริเวณนี้มาเนาะถ้าเปรียบเทียบกับเอ่อ อะไรอะไรดีอะ Mercedes-Benz จี แอล ซี ใช่ไหม ที่ท้ายมันจะลาดตัวคูเป้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้ปัดน้ำฝนอันเนี้ย Toyota ให้มาเพราะว่าท้ายมันตรงนี้มันสั้นไปนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าผมจะบอกว่าจากการที่ขับไปนะ ไม่ว่าจะฝนตกตลอดทางมีฝุ่นตลอดทางอะไรก็ตามนะครับ ตอนที่ผมขับกลับมาเนี่ย ด้านหลังไม่ได้เลอะอะไรนะ แต่ Toyota เขาให้มาเผื่อไว้นะอันนี้ก็เป็นข้อดีนะครับ ส่วนคันนี้สังเกตว่าการตกแต่งการออกแบบเนี่ยโอ้โหมันโฉบเฉี่ยวเหลือเกิน ต้องบอกว่าตอนนั้น Toyota ได้เชิญนักแข่งรถหลาย ๆ ท่านนะครับ ไปร่วมกันออกแบบนะครับ ก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงล่างดีขับสนุกด้วยนะครับ โอเค นี่ไฟท้ายนะครับ ก็ให้เป็น Full แอล อี ดี มาเลยนะครับ นี่เซ็นเซอร์ด้านท้ายก็มีเนาะ โอเคนะ ก็จะมีแจ้งเตือนด้วยนะครับ โอเค เปิดฝาท้ายนะครับ นี่ กล้องมองหลังนะครับ ทางด้านท้ายนะครับ ใส่สัมภาระก็ได้พอสมควรเลยนะครับ มันจะเป็นแนวลึกลงไปเห็นไหมครับ มันจะเป็นแนวที่ลึกลงไปนะครับ อันนี้มีถาดรองสัมภาระมาให้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตยกถาดนะครับ ให้ดูสภาพภายใน อันนี้คือสวยจริงนะครับ ให้ดูสภาพด้านใต้เลยนะครับ นี่ครับ ชุดซ่อมยางอยู่ครบนะครับ อันนี้ลูกบล็อก นั่นตัวลากจูงนะครับ มีถาดรองสัมภาระมาให้พร้อมนะครับ สามารถถอดเก็บไว้บ้านได้ อย่างนี้เลย ถอดแค่นี้เลย เห็นไหมแล้วก็สามารถยกออกได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ โอเคนะ ตัวเบาะแถวสองสามารถปรับพับได้เดี๋ยวผมพับให้ดูนะครับ ก็แค่ดึงตรงด้านข้างนี้แล้วก็ดึงลงได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ พับเบาะได้นะ แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ มาครับเข้าเบาะแถวหลังกันตากล้อง นี่คือเบาะแถวหลังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับเบาะหน้าขึ้นนิดนึงนะ ต้องบอกก่อนว่าพื้นที่โดยสารแถวหลังของ Ch-R ไม่ได้กว้างนะครับ ผมอาจจะต้องขออนุญาตปรับเบาะโชว์ก่อนนะครับ เพื่อที่จะขึ้นไปนั่งนะครับ เมื่อกี้เราคุยค้างกันเรื่องทัศนวิสัยของคนนั่งเบาะหลังเนาะว่ามันไม่ค่อยโอเคนะ ก็เดี๋ยวเทียบให้ดูเลย เนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ย เห็นไหมมันขึ้นมาถึงตรงนี้ <laughs> เห็นไหม มันก็เลยมองอะไรข้างนอกไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่า กระจกมันแคบนะครับกว่าด้านหน้าท่านนั่นเองนะคนนั่งหลังจะรู้สึกว่ามองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย แต่ถ้ามองว่าแบบ feeling เหมือนนั่งในเรือดำน้ำใช่ไหม feeling แบบไม่ต้องมองอะไรเยอะหรือนั่งในเครื่องบินเนาะกระจกก็จะเล็กๆนะ มันก็จะเป็น feeling ประมาณนั้นนะครับ แต่ headroom ด้านหลังก็พอเหลืออยู่นะคุณผู้ชม แต่ด้านหลังจะไม่มีแอร์หลังนะครับคันนี้ไม่มีแอร์หลังนะครับ ไปครับไปเบาะหน้ากันนะครับ แต่ผมว่า Ch-R เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งนะที่ออปชันที่ให้มาเนี่ย มันแอบเยอะนะครับ แต่บางอย่างมันก็แอบน้อย เช่นเบาะปรับไฟฟ้าไม่มีเนาะ อันนี้ดูแอบน้อยนะครับ แต่ว่าอย่างอื่นอ่ะเหมือนแอบเยอะเลยนะครับ มาเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะครับ โอเค headroom เหลือประมาณนี้นะครับนะอันนี้ผมก็ตอนนั้นผมขับไปเชียงใหม่ก็ feeling ประมาณนี้แหละ ขับชิวๆเลยนะครับ ประมาณเจ็ดชั่วโมงกว่าๆนะครับ ก็ถึงเชียงใหม่แล้วนะครับ นะแล้วก็ตอนเข้าโค้งขึ้นเขาอะไรต่างๆ มั่นใจมากเร่งแซง มั่นใจมาก มีแบบ น้ำขังบนผิวถนนบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็ไม่เกิดปัญหาอะไรนะครับ อันนี้หน้าจอนะครับ ก็ให้มาสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะอ่ะกระจกมองหลังก็เป็นแบบตัดแสงออโต้ให้มานะครับ โอเค นี่แอร์ครับ เป็น dual zone สังเกตอุณหภูมิทั้งสองฝั่งนะครับ แล้วก็มีระบบ nanoe หรือว่าระบบฟอกอากาศภายในรถยนต์นะครับ เกียร์นะครับ นี่จะสังเกตว่ามันจะไม่เหมือนรถทั่วไปนะ ตรงที่ว่ามันจะเป็นอ่ะรถทั่วไปจะเป็น พี อาร์ เอ็น ใช่ไหม แล้วก็เกียร์ D รถทั่วไปจะเป็น S มั่งอะไรมั่งนะ อันนี้เป็น บี บี ก็คือ Engine Brake ก็คือตอนที่ผมขับลงจากพระธาตุดอยสุเทพผมก็เข้าเกียร์ B นะ แล้วก็ลงจากพระธาตุดอยสุเทพนะ แทบไม่ต้องเหยียบเบรกเลยนะครับ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านะ เบรกโฮมมีมาให้ อี วี Mode วิ่งด้วยไฟฟ้ามีมาให้นะครับ โอเคนะคุณผู้ชมพวงมาลัย multifunction นะครับ อันนี้ก็สามารถปรับได้นะ นี่ อย่างที่บอกนะ ก็ออปชันเยอะนะ Adaptive Radar Cruise Control Lane Keep อะไรมีมาให้ครบถ้วนเลยนะครับ ไฟหน้าก็มีระบบออโต้นะครับ ก็คือเลื่อนลงสุดนะ เวลาสตาร์ทรถไฟก็ติดให้เองอะไรเองนะครับผม ไม่ต้องกลัวเวลาขับรถนะ บางทีเราเจอคนไม่เปิดไฟยากอันนี้หมดปัญหาเรื่องนั้นไปได้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดม่านบังแดดนะครับ ไฟใช้ได้ทั้งสองฝั่งนะฮะ อันนี้โอเคนะครับ สภาพคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามเลยครับคุณผู้ชม มาครับ เดี๋ยวผมพาไปหน้ารถครับ ไป ก็ย้ำอีกทีนะครับ ว่ารถคันนี้คือ Toyota Ch-R หนึ่งจุดแปด Hybrid High รถปี สองพันสิบแปด จดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า จาก หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน วันนี้เหลือแค่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ อัตราบริโภคน้ำมันในเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตร ออกต่างจังหวัดแบบซิ่งๆหน่อยก็ประมาณ สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อันนี้กลายเป็นว่าขับทางไกลเปลืองกับขับทางใกล้นะครับ แต่ก็อันนี้ก็เอาเรื่องจริงมาคุยกันแล้วกัน เพราะว่าไป test มาให้แล้วนะครับ ถ้าใครสนใจทดลองขับนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่วิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ ผมยังมี Toyota Yaris Cross ผมยังมี Toyota Cross ผมยังมี Altis Hybrid นะครับ แล้วก็ยังมี Ch-R คันอื่นด้วยแบบน้ำมันล้วนก็มีนะครับ ถ้าสนใจทดลองขับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้านึกถึงรถยนต์มือสองคิดถึงวิสารออโต้คาร์สาขากาญจนาภิเษกนะครับ วิสารออโต้คาร์ซื่อสัตย์จริงใจไม่ทิ้งรถและวันนี้คุณอยู่กับผมปาร์ควิสารออโต้คาร์ครับ สวัสดีครับ